ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เฮากับเขาคั่วกันอีกแล้วนะครับมาเบิ่งว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังครับนี่ครับตั้งขั่วพริกนะครับนี่ครับลงไปแล้วครับ มื้อนี้หนุ่มโสภณสิเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะครับนะ คิดอยากกินเนาะครับบ่ได้กินโดนแล้ว <coughs> ขั่วพริกใส่กับขั่วกระเทียมซะเกินครับมันจึงสิได้หอมๆ โอ้ได้แล้วครับผมสวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายอีกคือเก่านะครับน้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ด แนวกินแซ่บๆครับบ่ได้กินโดนแล้วครับซุป หน่อไม้ส้มครับผมซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆน้องกันครับครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาตำนี่ครับผมง่าครับผมนี่ครับผมขั่วเรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อความหอมนะครับเนาะเดี๋ยวสิมาตำกันครับนี่ครับ ตำง่าซะก่อนนะครับเนาะผมใส่หลายหน่อยนึงครับเพราะว่ามันสิได้หอมครับ พอใส่แต่ง่านี่ครับมื้อนี้ผมจะใส่ถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงขั่ว ยังสิได้มันๆหอมๆนำกันแซ่บๆครับ ขอโทษนะครับครกน้อยเอาหน่อมือป้องไว้จักหน่อย นี่ครับเดี๋ยวผมก็สิมาตำแบบถั่วลิสงน้ำเนาะครับเนาะมันสิได้มันๆครับผม <laughs> แซ่บๆไปเลยครับมื้อนี้ครับ เปลี่ยนครกจักหน่อยครับที่นี่มาเจอครกไงนะครับเนาะมาตำพริกกันครับผมนี่ครับ พริกนี่ผมขั่วแล้วนะครับเดี๋ยวมีหอมมีกระเทียมอะไรกับมีพริกเนี่ยครับ เพื่อความหอมต้องขั่วจักหน่อยนะครับเนาะ ได้ครับบักพริกกับสีเบิ้งเป็นตะเผ็ดอยู่ครับเพราะว่าแค่บักพริกกับเผ็ดแล้ว ทีนี้มาบวกกับไอ้ หน่อไม้มันกับเผ็ดใส่กันอยู่แล้วครับ <laughs> ว่าสิกินได้บ่ <laughs> นี่ครับก็สิมาใส่หน่อไม้นะครับแล้วก็ผมก็สิมีเห็ดหูหนูน้ำนะครับเนาะ นี่ครับใส่ลงไปครับ เผ็ดอยู่ครับเมนูนี้ครับ ใส่ลงให้เบิดเลยครับ ใส่ปลาแดกครับผม น้ำปลาร้า เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลา ข้าวละใส่หลายมันจะเข้ม <laughs> ง่ายๆครับ เมนูอีสานเนี่ย ง่ายครับโอ้ย เฮีย ผงนัวลงไป เสร็จแล้วก็ใส่งาลงไปเลยนะครับผมจะใส่งาเลยนะครับนี่ครับงาที่เขาตับไว้เลยครับ ใส่ลงไปหลายๆเลยครับ ตามไปด้วยถั่วลิสงครับผม ความมันจะเกิดขึ้นครับผม เสร็จแล้วเราก็มาตำซะก่อนนะครับก่อนใส่ผัก เผ็ดแน่นอนเมนูนี้ ทึ่งเผ็ดทึ่งมัน <laughs> ก็ใส่หอมเลยครับผมนี่ครับก็เป็นผักใบเลื่อยนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับ เพิ่มความหอมครับ เดี๋ยวสะระแหน่ใส่ที่หลังนะครับเนาะ นี่เป็นแต่แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลงมือกินกันเลยครับ เทใส่จานเลยครับ ใส่เห็ดหูหนูน้ำด้วยครับ นี่ อันนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอันนี้พร้อมสิกินกันแล้วนะครับ มากินนำกันครับซุป หน่อไม้ส้มแซ่บๆครับใส่กับไอ เห็ดหูหนูนะครับเนาะเนี่ยก็ติ๊บของเขาก้อนใหญ่ๆนำกันนะครับมากินนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆครับนี่ บ่ได้กินโดนแล้วล่ะครับ <laughs> ผู้ใดเป็นเก้าก็อย่าไปกินหลายนะครับ <laughs> นี่ครับมาแซ่บๆนำกันครับ โอ้เห็ดหลายอีหลีโคกใหญ่กินเบิดบ่เนาะนี่ ครับผมก็มีอย่างไรครับผมมีเนี่ยครับเนี่ยมัก ต้นหอม มันดี ใส่ทั้งงาใส่ทั้งบักถั่วลิสงครับมันมันอีหลีครับผม มันดีอีหลีครับ เพราะว่า ปกติเขาเจ้าก็ใส่ได้ ง่ายนะครับหรือว่าถั่วลิสงนะผมใส่สองอย่างนะครับ แซ่บเลยเว้ยกินเลย คุยคำยังไงเด้อ ถึงอ่อน กับข้าวง่ายๆแต่ว่าแซ่บครับผม อยากเป็นยูทูบเบอร์จังซี่นะครับเนาะ ตื่นเช้ามากก็บ่ต้องว่า <laughs> คิดหาแต่เมนูว่ามื้อนี้ได้กินกับหยังให้มาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> แต่ว่าเมนูอีสานมันหลายอยู่แล้วครับ ก็บักสะตอเข้ากันดีครับ แซ่บ กินง่ายก็ติดปากติดข้าวไปทั่วที่ <laughs> ใส่กับขิงอ่อนเนี่ยเข้ากันดีครับผม เผ็ดแล้ว ถ้าจะพริกหลายพอ <laughs> หน่อไม้กับพริกนี่เข้ากันดีครับผมเพราะมันเผ็ด <laughs> มันดีเลย ฮ้อน มะระน้อยเข้ากันดี <coughs> เหื่อแตกเหื่อแตกให้เขา ส่วนมากหนุ่มโสภณก็สิเฮ็ดคลิปประมาณนี้แหละ <laughs> ตอนเที่ยงๆ กินข้าวเที่ยงซุมื้อ ฮ้อน ตำหลาย โคกบักใหญ่เลย กินเป็นเบิดบ่ เหงื่อแตกซะ <laughs> ว่ากันนะครับเนาะ <coughs> เจอบักพริกครับ หน่อไม้เข้ากันดีครับ เผ็ดไปนำกัน <laughs> ลองซองเลย กับขิงก็เข้ากันดี <laughs> เผ็ดครับผม แซ่บ เผ็ด <laughs> ฟองน้ำจังเลย ฮ้อน คุยคำใหญ่ๆกันนะ แซ่บๆ สุดยอดของความเผ็ด <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตกสะๆ เฮ็ดกินลองมันนะครับเด้อ เมนูง่ายๆ ก็บ่แซ่บครับผม <laughs> ใส่บักถั่วหลายๆ มันยังมัน โทษ <laughs> เอี่ยมเหรอ จะอิ่มเหรอ คืออิ่มเลยครับ <laughs> ครับ เห็ดแตกเห็ดตำ ใส่กับขิงอ่อนครับ เข้ากันครับ เผ็ดครับผม ตำหลายโพดครับ สงสัยจะอิ่มส่ำนี่ก่อนนะครับเนาะ จั่งใดก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มโสภณแหน่นะครับ <coughs> พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ